ออนชวนดูอีกตัวหนึ่งก็คือสิ่งที่เรียกว่าสิ่งที่เรียกว่า ส่วนสำคัญ มีอยู่สามส่วน ส่วนที่หนึ่งคือการทำหลักสูตรตัวหลักสูตรเล่มหลักสูตรบางทีก็เรียกว่ากรอบหลักสูตร แต่กรอบหลักสูตรไม่การันตีว่าเด็กมีสมรรถนะเพราะมันคือเล่มมันคือความคิดมันยังไม่ออกไปไหน มันต้องทำต่อคือเตรียม เอาสิ่งที่อยู่ในหลักสูตรเนี่ยสู่ห้องเรียน แล้วก็ไปสอนดู นะคะหลังจากนั้นก็มีส่วนที่เรียกว่าการใช้หลักสูตรและนำสิ่งที่ใช้มาปรับหลักสูตรก็แปลว่าที่คิดไว้เนี่ยมันปรับได้ โอ้ตอนคิดฝันใหญ่เลยพอทำจริงไม่ได้ไม่เห็นเป็นไรเลยที่จะปรับ หลักสูตรจะมีความหมายมากขึ้นนะ ซึ่งตรงนี้ค่ะในแต่ละส่วนเนี่ยนะคะก็จะมีรายละเอียด มีรายละเอียดว่ามันต้องมีหัวข้อไหนหัวข้อไหนหัวข้อไหนบ้าง หลายหัวข้อเป็นสิ่งที่จำเป็นอาจารย์บังอรให้ดูคร่าวๆนะคะเห็นตัวที่สามไหมคะ ตัวใหญ่เบ้อเร่อ นะคะไม่ได้พิมพ์ผิดนะคะตั้งใจให้มันใหญ่ค่ะ เพื่อรู้ว่าถ้าเราจะทำหลักสูตรข้อมูลบริบททั้งหลายเป็นตัวตั้งที่สำคัญ อันนี้ตัวสำคัญนะคะเพราะบางทีค่ะเราไม่ต้องรอสพทก็ได้เอาข้อมูลที่มีเท่านี้แต่ในขณะนี้เราทำอะไรเราทำตัวใหญ่เนี่ยค่ะ อะไรที่เป็นบริบทโรงเรียนเตรียมให้ครบ ทุนโรงเรียนมีอะไรทุนชุมชนมีอะไรอะไรที่เป็นข้อมูลที่ที่อยู่รอบตัวเราเตรียมก่อนพอมาปั๊บจะมันพอดีเลยนโยบายอะไรสำคัญข้อสี่นะคะเขียนเอียงเอียงไว้ นะคะสำหรับท่านผู้บริหารที่มาให้รับรู้ว่าเออแม้ว่าจะเป็นเอียงนะคะแต่เป็นตัวสำคัญมากที่จะทำให้หลักสูตรเนี่ยเกิดหรือเปล่าก็คือวิสัยทัศน์ของผู้บริหาร ผู้บริหารที่เน้นเรื่องฐาน เค หลักสูตรฐานสมรรถนะที่เกิดขึ้นก็เป็นบางทีก็เป็นแค่ตัวหนังสือ แต่ถ้าผู้บริหารที่เป็นฐาน C ความคิดเป็นฐาน C มันไปทะลุทะลวง วิสัยทัศน์ความคิดของผู้บริหารสำคัญนะคะหลังจากนั้นค่ะมันก็จะมีรายละเอียดซึ่งอาจารย์บังอรก็จะไม่ได้ คลี่ คลี่ชัดๆในตอนนี้แต่ถ้าสนใจเราพูดต่อในพรุ่งนี้ได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นหัวข้อที่เราจะทำนะคะข้อหนึ่งถึง ข้อหนึ่งถึงข้อแปด ข้อหนึ่งถึงข้อแปดที่อยู่บนจอคือสิ่งที่เป็นตัวตั้ง เห็นตัว เห็นตัวเจ็ดไหมคะ ตัวเจ็ด ตัวเจ็ดคือตัวที่สะท้อนหลักสูตรฐานสมรรถนะ นะคะหลักสูตรฐานสมรรถนะต้องมีตัวเจ็ดอาจารย์เจ็ดเล็กเลยใช่ไหมคะ นะคะเจ็ดก็คือตัวสมรรถนะ นะคะหนึ่งถึงแปดเป็นตัวตั้งแล้วเราประมวลเป็นโครงสร้างของหลักสูตรจะเป็นตารางตารางตาราง นะคะและ ก็จะมีตัวสิบซึ่งเป็นตัวสำคัญมาก เราจะกำหนดแนวในการบริหารจัดการจัดการ การเรียนการสอนจะเป็นยังไง การวัดประเมินผลจะเป็นยังไงเราจะบริหารจัดการหลักสูตรเป็นอย่างไรอันนี้เป็นข้อมูลที่เป็นล็อตแรกเป็นหนึ่งเล่มนะคะหลังจากนั้นค่ะก็จะเป็นเรื่องของหลักสูตรระดับชั้นเรียน เตรียมอะไรบ้างเตรียมสิ่งเหล่านี้ค่ะ ซึ่งดูเหมือนสี่บรรทัดนะคะแต่มันมีรายละเอียดเยอะเลย นะคะหลังจากนั้นค่ะเราก็ทำนำหลักสูตรไปสู่ห้องเรียน ช่วงแรกก็คือเอาสิ่งที่เราคิดเข้าสู่ห้องเรียนไปสอนเด็กทำไปทำไปบางอย่างใช่บางอย่างไม่ใช่สกัดออกมา แล้วไปปรับส่วนที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นลูปอย่างนี้ค่ะ อันนี้คือส่วนที่เป็นหน้าตาของสิ่งที่เรียกว่าหลักสูตร หลักสูตรสถานศึกษา นะคะโดยคร่าวๆซึ่งก็เป็นภารกิจของท่านนะคะไอ้ทั้งหมดเนี่ยค่ะสามส่วนท่านอาจารย์คิดว่าใช้เวลาสามวันเสร็จไหมคะ จบด็อกเตอร์นะคนทำจบด็อกเตอร์ ไม่เสร็จมันใช้เวลา ใช้ความละเอียดและที่สำคัญคือมันต้องต่อเนื่องกันหมดเลย นะคะแต่ว่าเมื่อเกิดเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเป็นตัวตั้งที่เป็นตัวการันตีอย่างดี นะคะว่าจะทำให้ผู้เรียนเขา เอ่อมีสมรรถนะนะคะโอเคนะคะ สิ่งที่อาจารย์ออนพูดก็คือตัวแรกนะคะก็คือสิ่งที่เรียกว่า C หลักสูตรฐานสมรรถนะ ทั้งตัว concept แล้วก็แอบให้เห็นหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรสถานศึกษาด้วยนะคะค่ะทีนี้ในเรื่องของตัวที่สองนะคะก็คือ ซี บี ซี บี โอ้ช่วยกันใหญ่เลยขอบคุณนะคะช่วยกันทำมาหากินอย่างนี้รุ่งเรืองพี่หนุ่มอาจารย์บางออนหาไม่เจออีกแล้วมาช่วยพี่หน่อยนะคะไฟล์พี่อยู่ตรงไหน นะคะอาจารย์คะอาจารย์บางออนก่อนที่จะพูด ซี บี ไอ อาจารย์บางออนมีห้องเรียนหกห้องเรียนให้ดู ไฟล์พี่ มีห้องเรียนหกห้องเรียนอาจารย์ช่วยบอกนะคะห้องเรียนนั้น เอ่อหกห้องเรียนนั้น ห้องเรียนไหนเป็นห้องเรียนฐานอะไร ใช้เครื่องชาวบ้านก็อย่างนี้แหละนะคะนี่แหละ แยกมา อ่า เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่ายืมเครื่องชาวบ้านใช้ ดีนะชาวบ้านอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆหมด ห้องเรียนที่หนึ่งค่ะ เป็นห้องเรียนฐานสมรรถนะและยัง โอ้บางคนดูตัวแดงก่อนเลย แต่พูดเสียงดังด้วยนะ เป็นห้องเรียนฐานสมรรถนะไหมคะ ในประเทศไทยมีสักกี่เปอร์เซ็นต์คะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลายคนตะโกนมาด้วย เออยังไม่ได้คิดอะไรมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อาจารย์คิดว่าประเทศไทยจะเจริญรุ่งเรืองไหมถ้าเกิดมีห้องเรียนแบบนี้ ซึ่งอาจารย์บังออนเรียกมันว่าสอนให้รู้แบบบางๆ ทำไมบาง เดินออกจากห้องก็หมดแล้ว ลืมไปแล้วนะคะ สอนแบบบางๆ ไม่เป็นไรครับพี่หนึ่ง <laughs> ขอบคุณครับ อ่า ครูทำอะไร อธิบายความรู้ มีใบงาน บางคนคิดว่าใบงานคือ Child Center เป็นญาติกัน ใบงานคือ Active Learning เป็นพี่น้องกัน จบคลาสต้องมีใบงาน ถ้าไม่มีเมื่อไหร่ ผู้บริหารว่าเอาไม่ Active นะคะ ใบงานไม่การันตีนะคะ ฐานอะไรคะอาจารย์ถามบนจอ ฐานอะไรคะ ฐาน K นี่คือฐาน K ถ้าอาจารย์ทำอย่างนี้ C ไม่มากลับบ้านไปก่อนเลยนะคะ ถ้าอาจารย์ทำอยู่ไม่เป็นไรนะคะ เรียกสติคืนมานะคะ มาดูห้องที่สอง เป็นฐาน C และยัง ยัง ยัง โอ้ ดูสิ คลิปก็มี PowerPoint ก็มีนะ มีเสียงฟิวฟิวด้วยนะ ยังเป็นฐาน K อยู่ นะ รู้แบบติดตามากขึ้นดีกว่ารู้บางๆเมื่อกี้หน่อยหนึ่ง สิ่งที่ครูทำครูมีคลิป ครูมี PowerPoint อ้าว เธอฟังแล้วกันนี่ ครูอุตส่าห์ไปหาตั้งเจ็ดวันเจ็ดคืน นะ เธอดูให้ครูชื่นใจหน่อย อ้าว ดูใหญ่เลย ปิดท้ายด้วยใบงาน ต้องขอเป็นญาติกับ Active Learning นะคะ ยังไม่ใช่ใช่ไหมคะ ฐานอะไรคะ ยังเป็นฐาน K มาห้องที่สาม ห้องที่สามรู้และเข้าใจจากการมีส่วนร่วม สิ่งที่เพิ่มคือมีคำถามนะ นะ มีคำถามให้เด็กแสดงความคิดเห็นด้วย แต่ยังไม่เลิกกับใบงาน ยังสนิทสนมกลมเกลียวกับใบงาน ฐาน K หรือฐาน C K แต่มี S เล็กๆเข้ามาแล้ว มีคนใช้คำพูดที่หยาบคายมากว่าในประเทศไทยไม่เกินห้องเรียนที่สาม ก้าวไม่พ้นห้องเรียนที่สามอาจารย์เห็นด้วยไหมคะ เห็นด้วยเหรอคะอาจารย์เป็นไหมคะ ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกแค่ยิ้มก็รู้แหละ <laughs> มาดูห้องเรียนที่สี่ค่ะ อ่าชื่อเขาคือรู้เข้าใจขบคิดทำงานได้กับคนอื่น มีกิจกรรมเพิ่มขึ้นค่ะมีคำถามแล้วความสนใจ นะคะมีการตั้งคำถามมีการรวมกลุ่มคุยนะคะแล้วก็ให้ทำใบงานหลายคนบอกว่า อันนี้ยังไม่พอใจอีกเหรอ นี่สุดตัวแล้วนะ ที่เรียนมาจากราชภัฏเนี่ย เอามาใช้หมดแล้วนะเป็นฐาน ซี ไหมคะ อาจารย์ไปเทียบจักรยานรู้เลยไม่ใช่ แต่มันเริ่มเคลื่อนแล้ว ใครก็ตามอยู่ถึงจุดนี้ให้รู้นะคะต่ออีกนิดเดียว ต่ออีกนิดเดียวต่ออะไร หมายัง หมายัง หมายังคะมาแล้วดูตรงไหนที่บอกว่ามาคะดูตรงไหนที่บอกว่ามาคนคุมเครื่องหันมามองด้วยอยากรู้ว่าเขาดูอะไรกัน <laughs> น้องคุมเครื่องตรงไหนคะ อ่าสองบรรทัดสุดท้ายใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเวลาเราจะดูว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นฐานสมรรถนะแล้วยังเนี่ย เราก็จะดูคำที่เป็นพระเอกคือคำว่าสถานการณ์ที่จะนำความรู้ไปใช้ จับหลักตรงนี้ได้สบายแล้ว สอนสอนสอนมี K มี S มี A มีสถานการณ์เออใกล้เคียงแล้ว ห้องเรียนที่ห้าก็ยังไม่เต็มรูป ห้องเรียนที่เต็มรูปคือห้องเรียนที่หก นี่คือห้องเรียนที่หกนะคะผู้ใดสนใจก็จงถ่ายรูปไว้นะคะเห็นไหมถ่ายรูปกันใหญ่เลยไม่คิดตังค์นะคะตามสบาย ห้องเรียนที่หกที่เป็นห้องเรียนฐานสมรรถนะ ลักษณะสำคัญก็คือ บูรณาการองค์ความรู้เชื่อมโยงกับชีวิตและความเปลี่ยนแปลง ห้องเรียนนี้เป็นอย่างไร นะคะสิ่งที่ต้องเตรียมเห็นไหมคะพื้นที่สีเหลืองเนี่ยเตรียมเตรียมอาจจะเตรียมเดือนหนึ่งนะคะสองสอนสองอาทิตย์ ยิ่งช่วงแรกๆโอ้โหเตรียมนานเลยนะคะเพราะว่ามันต้องบรรจงจัด อาจารย์ละออนอยากใช้คำนี้นะคะนะคะเผื่อใครจะมองเป็นลูกหลานสุนทรภู่นะคะบรรจงจัดองค์ประกอบที่เชื่อมโยงกัน อะไรบ้างที่ต้องทำเริ่มต้นก็คือเราต้องเตรียมสมรรถนะ เราต้องรู้ว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยเพื่อให้เด็กทำอะไรได้ ถ้าเราไม่รู้จักสมรรถนะที่อาจารย์หนุ่มพูดเมื่อเช้าเนี่ยจบเลยเพราะมันคือตัวตั้ง สมรรถนะที่ต้องเตรียมมีทั้งสมรรถนะหลักและสมรรถนะเฉพาะ ต้องมีก่อน นี่คือตัวตั้งนะคะเตรียมสมรรถนะหลังจากนั้นค่ะ การที่เขาจะเกิดสิ่งนี้ ต้องมี เค เอส เอ อะไร คิดอยู่ในหัวไม่ได้ค่ะนะอายุมากแล้วก็จะลืมทำรายการขึ้นมา เค เอส เอ หลังจากนั้น ออกแบบกิจกรรม เตรียมสื่อ นะคะกิจกรรมและสื่อเน้น Active Learning ที่ให้เด็กได้ค้นหาความรู้เอง ให้เด็กได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง เรียนรู้ร่วมกับเพื่อน ได้คิดได้ปฏิบัติได้สรุปไม่ใช่แค่ทำตามครู ไม่ใช่แค่ทำตามครูทำแล้วทำอีกทำตามครูบอกไม่ใช่ แต่เขาต้องได้คิดปฏิบัติและก็สรุปเอง สิ่งที่ต้องตามมาขาดไม่ได้เลยคือสถานการณ์ที่หลากหลายนึกไม่ออกคิดถึงปั่นจักรยานไว้ ยากน้อยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เริ่มยากเลยได้ไหมคะ สลบ เอาค่อยไต่ระดับไป ออกแบบสถานการณ์ที่หลากหลากหลายสถานการณ์นั้นต้องท้าทายและเชื่อมโยงกับชีวิตของผู้เรียน หลังจากนั้นจึงออกแบบการวัดและประเมินผล สองอย่าง ออกแบบการวัดประเมินผลระหว่างเรียนในระหว่างที่เขาเรียนรู้ไปเอ๊ะเราจะทำอะไรเราจะดูชิ้นงานชิ้นไหนเราจะดูพฤติกรรมอะไรเราจะเอาเกณฑ์อะไรไปจับดูเพื่ออะไรช่วยเขา จบหน่วยปิดท้ายด้วยสิ่งที่เรียกว่าประเมินรวบยอดต้องออกแบบไว้ก่อน นี่คือการเตรียม ถ้าท่านเตรียมตรงนี้แล้วท่านก็สอนนะคะจัดกิจกรรมตามลักษณะเนี้ยเนี่ยคือสมรรถนะก็จะเกิดขึ้น สิ่งที่อาจารย์ออนให้เห็นในห้องเรียนที่หก เกิดจาก concept นี้ค่ะ มีแล้วนะคะในเอกสารนะใครที่ค้อนในใจเมื่อกี้ก็เปิดดูได้แล้วนะคะ <laughs> ตอนนี้คิดว่าคงหายง่วงแล้วค่ะดูเอกสารได้นะคะ concept อะไรที่เอามาออกแบบเมื่อกี้อันที่หนึ่งค่ะในเรื่องของ ซี บี ไอ ครู จะต้องมีเรื่องของมาตรฐานมาตรฐานสมรรถนะมีสิ่งที่เรียกว่าจุดประสงค์เชิงสมรรถนะเป็นตัวตั้ง นะคะสิ่งที่เป็นจุดประสงค์เชิงสมรรถนะมีการจัดเป็นลำดับเป็นกรอบในการเรียนการสอนเป็นเป้าหมายนะคะเมื่อมีสมรรถนะแล้วต้องวิเคราะห์ว่าการที่จะเกิด C ตัวนั้น K S A อะไรที่ต้องใช้ เราค้นพบอย่างนี้นะคะ เราก็คือเนี่ยสามคนนี่แหละ พบว่าเวลาจะให้ครูวิเคราะห์ เค เอส เอ ครูวิเคราะห์เบามาก K ไม่พอ S ไม่พอ A ไม่พอ บางครั้งที่จะให้เขาทำอะไรหนึ่งอย่าง มันต้องมี S เล็กๆ บางทีเราวิเคราะห์ไม่ชัดไม่พอ อันนี้คือสิ่งที่ต้องฝึกนะคะ เอ่อ เน้นเรื่องของการบูรณาการข้ามศาสตร์นะคะ ซี บี ไอ จะลดเนื้อหาที่ไม่จำเป็น เนื้อหามีความสำคัญแต่เนื้อหาเยอะๆไม่ได้สำคัญ เนื้อหาอะไรจำเป็นจึงเอามาใช้สอนนะคะ ครูต้องจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning นะคะ ที่ไม่ใช่ทำไปเรื่อยๆ แต่ทำแบบได้คิดได้สรุปนะคะ และเน้น Mastery Learning คือไปแต่ละคนบรรลุตามเป้าหมาย แต่อาจจะใช้เวลาไม่เท่ากัน ไปจนกระทั่งถึงเป้าหมายนะคะ ในการใน ซี บี ไอ นั้นนะคะ ครูจะต้องจัดสถานการณ์ที่หลากหลาย สิ่งที่ต้องทำคือเด็กต้องรับผิดชอบการเรียนรู้ของตัวเอง ทำอย่างไรเด็กถึงจะถึงจะรู้ ก่อนที่จะทำอะไรเด็กต้องรู้ว่าฉันจะทำอะไรได้ แปลว่าเป้าหมายสุดท้ายเขาต้องรู้นะ การที่จะมาถึงตรงนี้มันจะมีชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งทำได้แค่นี้ ชั้นสอง ชั้นสาม โอ้ ชั้นห้าแล้ว ในขณะนี้เด็กรู้ว่าตัวเองอยู่ชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งนี่ไม่ใช่ชั้นของตึกนะคะ ระดับที่หนึ่งแล้วกัน เขาต้องรับผิดชอบตัวเองว่าต่อไปฉันจะก้าวไปสู่ระดับที่สอง ฉันจะทำสิ่งนี้ ฉันต้องทำสิ่งนี้ คนรับผิดชอบเป็นของเด็กแน่นอนครูรับผิดชอบอยู่แล้วนะคะ มีคำว่า self pacing ก็คือจะไปเร็วจะไปช้าก็ขึ้นอยู่กับความสามารถนะคะ ครูมีบทบาท ไม่ใช่บอกความรู้ ไม่ต้องบรรยายมากมาย แต่หน้าที่หลักก็คือการสังเกตพฤติกรรมและช่วยให้ข้อมูลย้อนกลับ ตั้งคำถามก็ได้ และก็ให้ความช่วยเหลือตามระดับที่เขาเป็นนะคะ เด็กทำอะไรครูช่วยเหลือเด็กต้องแสดงพฤติกรรมที่สะท้อนการมีสมรรถนะ พฤติกรรมที่สะท้อนการมีสมรรถนะคืออะไรคะ คือการใช้ความรู้ทักษะและคุณลักษณะ ถ้าเกิดไปไม่ถึง ไปไม่ถึงก็ไม่เป็นไร ซ่อมเสริม นั้นจะเห็นว่าบทบาทครูเนี่ยคือบทบาทของการช่วยเหลือจัดระบบสนับสนุนให้เขาเดินไปได้ตามความถนัดระดับที่เขาเป็นนะคะ อันนี้คือในเรื่องของเรื่องของการเรียนการสอนฐานสมรรถนะนะคะ อาจารย์บังอรจะ อยากเบรกแล้วยังคะหรือจะขอต่อให้เสร็จ พยักหน้าคือเบรกใช่ไหมคะหรือต่ออีกนิด ต่ออีกนิดยอดเยี่ยมมาก โอ้คุ้มแล้วที่มามีแต่คนน่ารักขอบคุณพี่หนุ่ม ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะของ ซี บี อี คือ ซี บี เอ จริงๆเราพูดเยอะแล้วนะคะเรื่องของการวัดและประเมินผลฐานสมรรถนะนะคะการวัดและประเมินผลฐานสมรรถนะมันมีลักษณะสำคัญก็คือ การวัดและประเมินผลกับเรื่องการเรียนการสอนเป็นญาติสนิทกัน การวัดระหว่างเรียนเป็นส่วนหนึ่งของการเรียน Formative Assessment เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนเก็บข้อมูลเพื่อช่วยเด็ก ข้อสอบใช้ได้ไหมได้ แต่ไม่ใช่เป็นล่ำเป็นสันเพราะข้อสอบมันจะบอกว่า K อยู่ระดับไหน หรือมี S บางตัวเท่านั้น เพราะฉะนั้นการใช้ข้อสอบเนี่ยใครที่ติดข้อสอบมากนะคะอาจจะต้องไป วัดพระบาทน้ำพุนะคะเคยไม่ใช่หรือวัดถ้ำกระบอก ไปเลิกนะคะอะไรก็ต้องข้อสอบข้อสอบนี่บางทีต้องไปเลิกนะพูดวัดผิดนะคะไปไปวัดอะไรนะหนุ่ม ถ้ำกระบอกนะวัดพระบาทน้ำพุไม่ดีไม่ดีไม่ดีนะคะข้อสอบใช้ได้เพื่อวัด K และ S บางตัวแต่ไม่ใช่สาระ นะคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้ข้อมูลเนี่ยนะคะเราได้จากการสังเกตดูผลงานมีเกณฑ์ที่ชัดเจนนะคะอันที่สองคือการประเมินเราจะใช้ authentic การประเมินตามสภาพจริงขอบคุณค่ะนะคะดูจากการปฏิบัติดูความก้าวหน้าของงานให้เด็กประเมินตัวเองให้เพื่อนประเมินใช้เหล่านี้เป็นหลัก นะคะการวัดประเมินผลเราจะตัดสิน <coughs> สุดท้าย ดูภาพสมรรถนะโดยรวมที่เป็น summative นะคะ เดี๋ยวจะเห็นตัวอย่างในเรื่องเดี๋ยวมีตัวอย่างเรื่องแพรนะคะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นวันนี้หรือพรุ่งนี้นะคะเราจะมีจุดประสงค์ที่เป็นจุดประสงค์รวม จุดประสงค์รวมมีไว้เพื่อวัดตอนท้าย แต่ในระหว่างที่เป็นเส้นทางเดินมีจุดประสงค์ย่อยๆย่อยๆย่อยๆวัดแบบ formative นะคะเพราะฉะนั้นมุมของการวัดประเมินผลตรงนี้มันเปลี่ยนไป นะคะ ใช้สถานการณ์เป็นฐานในการวัด นะคะ ท่านอาจารย์ที่มาจากเพชรบูรณ์ราชราชภัฏศรีสะเกษยังอยู่ไหมคะอาจารย์คะ อาจารย์อาจารย์ยังอยู่เนาะอาจารย์อยู่ครุศาสตร์ไหมคะอ่าเราอยู่คณะคล้ายเดียวกันนะคะจะเล่าให้ฟังว่า <coughs> มันมีวัฒนธรรมเนาะปิดท้ายเราต้องมีข้อสอบสอบเด็กใช่ไหมคะอาจารย์คะอ่า เราก็คิดว่าโอ้เราเรียนสอนมาแล้วเนาะแล้วเรามีข้อสอบปิดท้ายเนี่ยโอ้เราเราเก่งมากเลย แต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องของสมรรถนะการใช้ข้อสอบไม่ตอบโจทย์ นั้นถ้าเกิดเราในชาวคณะครุศาสตร์ด้วยกันเนี่ย เราต้องมีสถานการณ์ค่ะตัวอย่างเช่นนะคะตัวอย่างเช่นเผื่อท่านที่มีลูกศิษย์ที่ <coughs> ลูกศิษย์ที่มาฝึกประสบการณ์นะคะสมมติเราสอนเรื่องการสอนไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ถ้าเราจะประเมินว่าเขาสอนได้หรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ทำให้เขาทำข้อสอบนะ เขาต้องไปที่โรงเรียน โรงเรียนคือสถานการณ์ที่จะสอบรวบยอด เราก็เหมือนกันถ้าเกิดเราจะพัฒนาอะไรก็ตามที่เราจะสอบเราก็ต้องมีสถานการณ์อาจารย์ขากลับมาที่จักรยาน ปั่นจักรยานออกจากบ้านปั่นจักรยานแข่งขันไปซื้อของให้แม่ไปซื้อของให้อาจารย์มาก่อนจบเท่านี้ ทั้งหมดคือสถานการณ์เพื่อการฝึก ถ้าอาจารย์จะ สอบ จะทำยังไงคะ มีข้อสอบสิบข้อ จักรยานมีสีอะไร วงกลมข้างหน้าเรียกว่าอะไรได้ไหมคะ เราต้องการดูว่าเด็กปั่นจักรยานได้อย่างคล่องแคล่วมั่นใจหรือเปล่าเราต้องทำยังไงคะ ให้ไปปั่น การที่ให้เด็กไปปั่นก็คือการจัดสถานการณ์ นะการการจัดสถานการณ์เพื่อ วัด การวัดประเมินผลในช่วงท้ายใช้สถานการณ์เป็นฐาน นะคะและ ประเมินเมื่อไหร่ เมื่อครูพร้อมไม่ใช่ค่ะเมื่อเด็กพร้อม ฝึกไปฝึกไปฝึกไปอยากรู้ว่าตัวเองอ่ะถึงระดับสามหรือยังพร้อมแล้วประเมิน อาจารย์จะเห็นว่ามีหลายตัวนะมันเป็นมันเป็นลักษณะที่เราไม่ค่อยคุ้นชิน ถ้าเราอยากทำให้เรื่องอาการจัดการศึกษาฐานสมรรถนะเต็มรูปบางทีเราต้องเปลี่ยนความคิดหลายอย่างเหมือนกัน นะคะเรื่องของการรายงานผลคงไม่บอกว่าเธอได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ แต่จะมีการรายงานในลักษณะพัฒนาการที่บอกความสามารถของเด็กนะคะสิ่งที่อาจารย์ออนเล่าให้ฟังนะคะนะคะสรุปด้วยผังตัวนี้นะคะ นะคะเรื่องของ ซี บี อี เริ่มต้นของจากการมีหลักสูตรฐานสมรรถนะจากตัวหลักสูตร เตรียมการเพื่อสู่ห้องเรียนสอนฐานสมรรถนะ แล้วก็วัดประเมินผลฐานสมรรถนะนะคะใน ช่วง ช่วงหลังจากนี้อาจารย์ออนมี <coughs> แนวทางของการทำงานในช่องแดงนะคะ ซี บี ไอ อยู่หกแนวทาง หกแนวทาง นะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะดูกัน <coughs> แนวทางทั้งหกแนวทางทำได้ ทั้งในปัจจุบันนี้ ในปัจจุบันนี้แปลว่าอะไรแปลว่าท่านยังใช้หลักสูตรปัจจุบันอยู่ แต่ท่านสามารถพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนได้ และสามารถทำได้เมื่อหลักสูตรฐานสมรรถนะเต็มรูป นะคะเพราะฉะนั้นอบรมสองวันนี้ไปแล้วเราสามารถเป็นครูฐานสี่ได้เลย แม้ว่าหลักสูตรยังไม่เสร็จ นะคะเราใช้ขาสองคือขาของการเรียนการสอนฐานสมรรถนะซึ่งแน่นอนขาสองมาขาสามก็ต้องมา เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรียน เน้นการเรียนการสอนฐานสมรรถนะวัดและประเมินผลก็ต้องเป็นฐานสมรรถนะด้วยซึ่งเดี๋ยวหลังเบรกนะคะเราจะได้เห็นหกแนวทางและมีตัวอย่างนะคะ ท่านอาจารย์คะท่านอาจารย์จะสรุปโรมเลยไหมคะเบรกก่อนนะคะค่ะอาจารย์จะเบรกสักกี่วันดีคะ สิบนาทีสิบห้า